ต้นนะคะมีการปลอมเขา
อ๋อผมอันนี้ว่า เมื่อวานสื่อมวลชนได้ไปถามผอ.เค ผมเลยเป็นคนยื่น นะครับให้ตรวจสอบเรื่อง ไอ้ตัว ไม่ใช่ต้นนะครับทั้งต้นทั้งบอย นะครับแต่ต้นเรื่องจริงมาจากบอย บอยเป็นคนทำปลอมไอ้รายละเอียดของเว็บของเป้เนี่ยซึ่งเป็นจริงๆก็คือมีคนในของเป้นั่นแหละเอาข้อมูลไปขายให้กับแก๊งไอ้บอยไก่ต้นนะครับแล้วก็ไปทำผมเชื่อว่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่รัฐร่วมมือแหละเพราะว่าข้อมูล ในที่เราได้รับข้อมูลมาเนี่ยที่มีตาของกระทรวงยุติธรรมกับตาของ DSI เนี่ย เนื้อหาของในด้านในเนี่ย มันน่าจะเป็นจริง เกิน 60% แหละ นะครับแล้วก็เพียงแต่ว่ามีการปลอม DSI กับกระทรวงยุติธรรมให้มันดูน่าเชื่อถือแล้วก็เอาไป หลอกให้เป้ดูแล้วเป้พอเห็นเส้นทางอะไรต่างๆหรือทรัพย์สินที่มีปรากฏเป็นจริงเนี่ยทำให้เป้ยอมจ่ายนะแต่ตอนหลังเนี่ยน่าจะมีคนที่เป้รู้จักนะครับเอาไปให้เขาดูเขาถึงมาตรวจสอบกับทาง DSI ว่ามีคดีนี้เกิดขึ้นไหมนะครับ ผมเป็นคนส่งตัว รายละเอียดของเว็บนี้ทั้งหมดให้เคไปนะ
แปลว่ากลุ่มคนใกล้ชิดนายเป้ก็คือพยายามทำข้อมูลแบบนี้เพื่อเอามารีดทรัพย์นายเป้เองเรา
ก็คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าที่เราดูเห็นใน user นะครับ user ของการปลอมเนี่ย นะครับมี3คน ที่เข้าถึงข้อมูลของนายเป้ นะแล้วก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยมาให้กระบวนการของ บอยกับต้นนะครับทำการปลอมพวกเนี้ยปลอมตาของDSIกับปลอมตาของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือแล้วก็ไปหลอกว่าถ้าไม่จ่ายก็ เดี๋ยวDSIจะเข้ามาจับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็คืออย่างที่ได้ยินคลิปเสียงของต้นกับทางไอ้แก๊ปอะนะซึ่งเป็นมือขวาของเป้นะครับว่าเรียกเงิน25 ล้านอันนั้นมาจากคลิปที่ผมเอาไปให้ผอ.เค นะครับตรวจสอบก็รู้ว่าเป็นของปลอมครับ
ปกติข้อมูลชุดนี้ถ้าไม่ได้อยู่ในมือ DSI หมายถึงว่าถ้าเขาไม่ได้แอบอ้างแค่ DSI อะมีตำรวจหน่วยอื่นโดนด้วยไหมคะที่นายต้นนายบอยเอาไปแอบอ้าง
ไม่มีหรอกเพราะอันนี้เป็นเรื่องของการที่เป็นหลอกลวงนี่คือเป็นเรื่องของ ไอ้ต้นกับบอยที่เป็นนิ้วของตำรวจ นะครับในการเอาไปหลอกไอ้เป้ส่วนตัวนะนี่ส่วนตัวของเขา เพราะว่าเนื่องจากว่าผมพูดตรงตามประสบการณ์ผมเนี่ย การที่ตำรวจเรียกเงินนะครับ เขาจะเรียกผ่านนิ้ว ว่าของเขาต้องการเท่านี้ยอดเท่านี้ ไอ้นิ้วมันก็จะไปบวกเพิ่มมาเอง แต่ว่านิ้วก็จะไปบอกตำรวจว่าแล้วของผมได้กี่เปอร์เซ็นต์ นะโดยหลักการนะดังนั้นตำรวจจะไม่มีทางเรียกเป้เองหรอกโดย อย่างสมมติผมพูดตรงๆแบบแฟร์ๆไม่ได้เข้าข้างใคร ผู้การเนี่ยจะไปเรียกตังเป้ต่อหน้าไม่มีทาง นะต้องผ่านนิ้วแน่นอนนะครับส่วนนิ้วเนี่ยมีหน้าที่ไปเก็บตังมาแล้วก็เอาเงินสดมาให้ตำรวจนะหรือหน่วยงานราชการก็ทำแบบนี้หมด ยกเว้นในพวกโง่ๆที่ว่าด้วยความโลภอ่ะ กลัวว่าเดี๋ยวพอผ่านลูกน้องแล้วลูกน้องไม่เอามาให้อย่างเงี้ยก็จะเอาเองโดยตรง
แปลว่ามีตำรวจอยู่เบื้องหลังชุด ข้อมูลที่กลุ่มคนใกล้ชิดในเป้
คือผมดูจากที่ผมส่งไปให้ผอ.เคตรวจเนี่ย ลำพังในสองตัวนี้มันทำไม่ได้มันต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐช่วยทำให้เพราะว่ามันดูแล้วมันเหมือนของเอกสารของเจ้าหน้าที่รัฐนะดังนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าลำพังมันสองตัวไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะปลอมตาของ DSI หรือตาของกระทรวงยุติธรรมได้นะ
รายละเอียดที่ปรากฏในไฟล์ค่ะเป็นข้อมูลที่ตำรวจที่กำลังทำคดีนี้อยู่เขามีครบถ้วนหมดแล้วไหมคะทั้งชื่อเว็บไซต์เว็บพนันยอดเงินหมุนเวียนรายการทรัพย์สิน
มีหมด จริงๆคือเขาทำผิดจริงเอาพูดตรงๆนะเป้ทำผิดจริง นะครับไม่ใช่ว่าเป้ไม่ผิดเราต้องแยกเป็นสองส่วนนะส่วนที่เป้ถูกรีดเงินก็ไปว่ากันในเรื่องของการทำผิดของเจ้าที่รัฐนะส่วนเป้ทำผิดผมก็ต้องมาร้องเพื่อให้ กฎหมายบังคับในการยึดอายัดทรัพย์ของเขาที่มีการใช้ทั้งหลอกลวงทั้งมีการให้คนมาเล่นการพนันอันนี้ผมก็ต้องดำเนินการ
ที่บอกว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐน่าจะ